สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทัวร์ห้องสมุดคณะบริหารศาสตร์ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เราก็จะเจอโซฟาที่นั่งไว้รองรับนักศึกษาที่จะเข้ามาอ่านหนังสือหรือประชุมกันในห้องสมุดนะคะ พอเดินเข้ามาข้างในอีกจะเจอเป็นล็อกหนังสือนะคะ เป็นหนังสือรวมศาสตร์บริหารมากมายเลยค่ะ ใครที่ศึกษาค้นคว้าเรื่องไหนอยู่ก็เลือกหาได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาใช้บริการห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดจะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยค่ะ ส่วนโซนนี้จะมีคอมพิวเตอร์ไว้ให้นักศึกษาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ